ทัพนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทย ชุดเตรียมซีเกมที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพปลายปีนี้ คว้าเหรียญทองในประเภททีมและบุคคลในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ การแข่งขันกีฬายิมนาสติกลีลาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดเป็นครั้งที่ สี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวลกันที่เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน จังหวัดนครราชสีมา ในรุ่นประชาชนรอบชิงชนะเลิศประเภททีมและบุคคลรวมอุปกรณ์ พาไปดูอุปกรณ์คทาเหรียญทองตกเป็นของสโมสรจินตนาเอ ประกอบไปด้วยพิยดาพิรมัทุกร สิกขรีสุทธิรักษ์ รัตกัน ชัยโชนิต ก็เป็นนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยชุดเตรียมซีเกมปลายปีนี้ช่วยกันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคะแนนรวมดีที่สุด สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ศูนย์ คะแนน เหรียญเงินเป็นสโมสรเยี่ยมยิมทำได้ สองร้อยห้า คะแนน และเหรียญทองแดงเป็นสโมสรจินตนาทีม บี ทำได้ สองร้อยสองจุดสามศูนย์ศูนย์ คะแนน จากนั้นเป็นอุปกรณ์ริบบิ้นค่ะ เหรียญทองตกเป็นของสโมสรจินตนาเอ ที่มี สาม ทีมชาติไทย พิยดา พิรมัทุกร สิครีสุทธิรักษ์ และรักกันชัยโชนิต ทำคะแนนรวมดีที่สุด สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ศูนย์ คะแนน เหรียญเงินสโมสรยิมมอสเตอร์ สองร้อยห้า คะแนน และเหรียญทองแดงสโมสรจินตนาทีม บี สถิติ สองร้อยสองจุดสามศูนย์ศูนย์ คะแนน พาไปดูประเภทบุคคลรวมกันบ้างค่ะ เหรียญทองปีนี้ตกเป็นของน้องแสนดี สิครีสุทธิรักษ์จากสโมสรจินตนาเอ ทำได้ดีที่สุดเลย แปดสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ คะแนน เหรียญเงินเป็นน้องปอปอพิยดาพิรมัทุกร เพื่อนร่วมสโมสรจินตนาเอ แปดสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ คะแนน เหรียญทองแดง ปันทิตาทองสองจากสโมสรยิมมอสเตอร์ทำได้ แปดสิบหกจุดเก้าห้าศูนย์ คะแนน